สวัสดีค่ะผู้ชมชนะค่ะนี่มันเกม สกูรามิเตอร์ค่ะวันนี้เรามาทำหนอนนั่นเองไปเริ่มกันเลยหนอนก็ต้องเล่นดึงเล่นดึงอะไรแบบนี้ด้วยนะ หาก่อนอืมต้องมีท่าเต้นด้วยสิ ท่าเต้นมันหาเจอมั้ย ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเอารูปไหนดี ให้ฉัน แบบนี้ปะ เอ้ย หนอนบ้าอะไรมันขยับตัวแบบนี้เอ๊ะ มันแรงเกิน เอาแบบไหนก็ได้แบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร นี่หนอนนะคะหนอนของบ้านเรา นี่ชอบทำตัวแบบ นี่คือหนอนของบ้านอื่นเต้นไม่หยุดเลย นอนก็ไม่เคยนอน งานก็ไม่ค่อยจะทำ เมื่อหนอนก็ต้องทำให้ตัวตัวเอง เป็นตัวแบบหน่อยเมื่อหนอนก็เลยเดินเข้าร้านสินค้าเลยเลยไปแล้ว เมื่อเขาก็คิดว่าเอ้ยตัวบัตรนั่นคือตัวอะไรวะ เขาก็เลยบอกว่าไอ้ตัวหนอนนี่เองเออมันมากินข้าว นั่นนะครับ เมนูอะไรดี นี่โอ้อร่อย อร่อยซึมซื้อมากเลยครับแม่ฮะ ไม่กินนะคะผมกินไม่ได้ผมเป็นโรคเอลเคส นะฮะ เอลเคสหัวเคสปะ ผมเป็นโรคเอลเคสครอบครัวผมเป็นโรคเอลเคส กระโดดเลยครับ กระโดดไม่ถึง เราต้องแอบตำรวจให้ทัน ทำตัวเหมือนตัวเองเป็นคนสิคะ โอ้ยทำยังไงดี ฉันให้เป็นหนอนตัว เล็กแต่ตัวใหญ่นะเออมีผมหรือว่าอะไร ผมด้วย อุ๊ย ไม่มีผม อีอีอีทำไงดี ฉันกลัวเขารู้ เฮ้ยทำไงดีตอนแอบเออแอบหน้าแบบนี้ไง อีตำรวจไม่เห็น เฮ้ย ตำรวจไม่เห็น อะไรตัวหยึดหยัดหยึดหยัดวะ เฮ้ยตัวนั้นตัวนั้นตัวนั้นเฮ้ยได้แล้ว มีตัวหยึดหยัดหยึดหยัดกระโดดกระโดดข้างทางเราด้วย ไหนไม่มีเลยนั่นล่างอ่ะเอ้ยไม่มีไม่ได้ไงนั่นไงนั่นไงไหนไม่มีนะ ไหน โอ้จริง อะไรอ่ะ เออไม่ใช่อันนั้นมัน อันนี้โอ้จำผิด ตำรวจไม่รู้แล้ว มันทำไว้เครื่องสะอาดสะอาดมันก็เลยตัวสีเขียวไงอ๋อ อุ้ยมีอันนี้ด้วยโอ้ยมีผมด้วยผมบ้าอะไร ไม้ถูพื้น อ๋อ จะเป็นหนอน ฉันหลบมันมาได้เหรอไม่ใช่ฉันหลบตำรวจ ได้แล้วเฮ้ย นี่ทำไมมันเออ ก็ต้องใช้มาสิ เนี่ย แม่หนอนจะ เกิดอะที่เห นอนวิ่งเข้าไปในสวนสาธารณะ ขนเด็กเด็กก็รู้ทัน ว่ามีหนอน ตัวเล็กแต่ใหญ่นิดหนึ่งใหญ่นิดหนึ่งว่าอะไรใหญ่สุดแต่หลังเข้ามาหามันก็คิดว่ามันไม่ทำอะไร แต่พอรู้ มันทำมันทำเอ้ามันไม่โดน เมื่อมันเห็นว่าตัวเองเนี่ย ไม่สู้กับเด็กได้มันก็เลย มาขวางทางแล้วเขาก็คิดว่านี่คือตัวอะไรเขาก็เลย พ่นตัวใส่มันแต่มันหลบได้ทัน วิดีนะข้าพเจ้า ข้าพเจ้าดีมากเมื่อหนอนตัวนั้น เดินช้าแต่รถเดินเร็วที่สุดแต่หนอนตัวนี้ก็ไม่ยอมแพ้ รถที่จะแล่นผ่านมา หนอนตัวนี้ ก็เลยรีบเข้า เส้นชัยเส้นชัยเหรอวะ เต่าปะเออเต่า เอาเป็นหนอนกันเหมือนเต่าจริง เอ๊ะ หนอนก็เลยรีบเข้าเส้นชัยให้ได้ พอจะเข้าเส้นชัยแล้วหนอนตัวนี้ก็เลยผิดหวังกับตัวตัวเองมาก เมื่อรถมันได้มาหนอนไม่ได้สังเกต ก็เดินไปต่อเดินไปต่อเดินไปต่อแต่รถก็ เงียนมาเร็วและหนอนตัวนี้ก็โดน หนอนตัวนี้ไม่โดน เมื่อหนอนตัวนี้จะเดินข้ามทางอยู่นั้น ก็มีรถตัวนี้ เดินผ่านมา แล้วมันเร็วเร็วเร็วมากแต่หนอนวิ่งช้ามาก มันก็เลยถูกชน ว่ามันคิดว่าเหมือนมีอะไรตาม มา แล้วก็ คิดอีกทีเป็นรถเลย เต่าตัวนี้ก็ได้ขึ้นสวรรค์มาบอกว่าว้าฉันจะกลายเป็นหนอนเหมือนเดิม เขาบอกว่าก็ได้ถ้าเธอเดินขวางทางอีก ฉันจะไม่ให้อีกแล้วเขาบอกว่าโอ๊ยได้ได้ได้ โอ๊ยโฆษณาบ้าบอเลย อู้ อืม หารูปภาพนั้นก่อน เอาแบบเต้นครับ หารูปภาพนั้นไม่เจอสักที เอารูปนี้แหละ รูปนี้ใช่หรือเปล่าโอ้ มันน่าจะไม่ใช่นะมันเป็นอีกแบบหนึ่ง อีกนิดนึงเปล่า เออรูปนี้แหละ เมื่อหนอนตัวนี้คิดว่าตัวเองเหมือนกับฮีโร่ปีนไป หนอนตัวนี้เลยขึ้นลอยขึ้นไป แล้วก็ลอยลงไปดูแต่ เต่าคนนี้ ก็อยากไม่อยากหดล้มแต่เต่าคนนี้ก็ต้องมาหดล้มแต่มันยังเดินได้ เมื่อมันอยากเป็นฮีโร่อยากมันก็ต้องเลื่อนตัวนิดหน่อย แต่มันก็ได้เข้าบ้านมา และบ้านมันก็ปิดซะด้วย และทำอย่างไรถึงบ้านถึงหายปิด และมันก็ได้แวะมาที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ มันคิดว่าน่าจะเป็นบ้านของตัวเอง มันก็เลยเข้าไปแล้วมันก็เลย ชด ว่านี่ใช่บ้านตัวเองไหมมันบอกว่ามันมันก็เลยมาสัมผัสดู ที่จริงก็ใช่ แต่มันสัมผัสตัวนี้ดู ที่จริงก็ใช่เหมือนกัน แต่อันนี้มันคือร้านขายของสินค้า มันร้อนทำนะคิดว่าอันว่าหนูเองเนี่ยมันคือแบบนี้ มันก็เลย รีบ เข้าไปในบ้านตัวเอง แต่บ้านตัวเองมีแค่แค่นี้ มันก็เลยคิดว่าอันนี้น่าจะไม่ใช่บ้านตัวเอง สัมผัสดูแล้วก็เหมือนดีนะ แต่มันไม่ใช่บ้านตัวเอง พอ หนอนไปเสร็จ หนอน ก็ได้เข้ามาบ้านหัวเขียว มันก็คิดว่าอันนี้มันบ้านหนอนนะ แต่ที่จริงไม่ใช่ แล้วมันก็เข้าไป แล้วมันก็เข้าไปบอกว่าเนี่ย เขาจะปล่อยออกมาเดี๋ยวนี้นะ มันก็เลยสู้แต่มันที่จริงมันเป็นอะไรเนาะ รีบกลับบ้านตัวเองเลยสิครับ โอ้ยสัก ว่าใครก็ได้ช่วยด้วย เคยคือเซเว่นไปแล้วเขาบอกว่า โอ้ยไม่เป็นไร โอ้ยแต่เป็นโลกคันล่าอะไรตอนนี้ ว่าเราจะจบคลิปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะลืมกด subscribe กดไลค์ไม่พลาดคลิปใหม่แบบชอบ ทั้งใจไอเชยเรียกขอสลับไปก่อนบ๊ายบายทุกคนไว้เจอกันค่ะ